นะลูกขู่ทุกอย่างในโลกอ่ะ เอาสิเอาสิ
แล้วปกติที่ครูเอก
รู้มากว่าเจ้าของ power ไม่ถึง สุนัขเป็นสัตว์ฝูงพี่ต่อให้ฝึกดีขนาดไหนนะแต่เจ้าของไม่ทำต่อน้องหมาก็รู้สึกไปเองว่าอ๋อเปลี่ยนฝูงเปลี่ยนที่อยู่ฉันเก่งขึ้นอีกแล้ว Good job อันนี้เขาสู้ผมละ ไม่เหนื่อยเหรอวะลูกฮะถามจริงอ่ะแน่ๆเอาดิเอาดิมาดิเอาดิเอาดิเอาดิมาดิอ่ะนั่งกับแกเลยอ่ะ
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
มาสิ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 ไม่กลัวกันหรอกมาสิมาสิเอาให้จบเอาให้จบอย่าตกใช้ได้นะเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยมันเหนื่อยอยู่แล้วอ่ะมันเหนื่อยอยู่แล้วมันเหนื่อยมันเหนื่อยอ่ะ
เขาจะมองหน้าน้อยให้ช่วยด้วย เขาจะมองหน้าน้อยให้ช่วยด้วย
อันเนี้ยถ้าเราจะ force จนเขายอมอ่ะพี่ได้ แต่หมาอย่างเงี้ยเหนื่อย เหนื่อยคือตัวเขาเหนื่อยไม่ใช่เราเหนื่อยนะ ผมมาสามารถทำ force ให้เขาจนเหนื่อยได้แต่เขาอ่ะจะน้ำลายน้ำลายแตกฟองหมดเลยอ่ะมันก็คือ fear based พี่ทำให้มันศิโรราบได้แต่ที่บ้านพอที่บ้านทำต่อไม่ได้หรือใจไม่ถึงอ่ะพี่มันก็แค่นั้นมันก็กลัวเฉพาะผมอ่ะ
ที่ครูเอกบอกว่ายาก
ยาก
กลัว
มันยากจริงพี่ไม่แต่ไม่ได้บอกว่าเจ้าของไม่พยายามนะ
ไปแล้วเข้าใจ บนรถก็กลัวครูเอกที่นี่ผมกลัวเหมือนกัน
แต่ดื้อแบบไม่เคย
เห็นไหม คือเขาอะระแวงไปหมดเลยว่าผมจะทำอะไร
แค่คิดว่าเขาจะเกลียดเรามากขึ้นไหมแค่นั้น
มันป้องกันตัวมากขึ้นพี่แต่พี่จะมองว่ามันเหมือนเกลียดเรามากขึ้นเพราะว่าที่พี่เห็นชัดอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่น้อยก็โดนน้อยลง แต่อย่างที่บอกคือมันเหมือนเด็กรู้มากว่าอยู่พี่น้อยอ่ะมันจะมีสิ่งดีๆมากกว่าเหมือนสมมติเด็กอ่ะเอาไปเซเว่นไหมลูก เด็กอาละวาดอยู่นะแต่พาไปเซเว่นอะไรเงี้ย ใช่ไหมลูก นั่งได้หมอบเธอนี่นะ
คือ ถ้าหมอบเลยนี่คืออะไรคะคุณเอก
ขัดคำสั่งครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าแบมบี้พี่สอนนั่งด้วยหมอบด้วยถูกไหมครับแต่ถ้าอยู่ตีรวนหมอบเองเลยเนี่ยขัดคำสั่ง
อ๋อ ใช่บางครั้งเขาก็หมอบเลย อืม
ถ้าพี่เดินหรือจะ walk แต่เขาหมอบอ่ะอันนั้นดีกว่านั่งอีก
อ๋อดีใช่ไหม
ดีกว่านั่งอีกใช่
อ๋อ
อ่ะพี่ดูหูอ่ะถ้าผมนั่งแล้วเขาอนุญาตให้ผมนั่งอ่ะหูมันจะเด้งสามเหลี่ยมนี่พี่ดูหูลูกเห็นไหม เห็นไหมลูกค้างเลย ไม่กระดิกไปกระดิกมาด้วย
เขาก็นั่นยอมเลย
ใช่ยอมเพราะเขารู้สึกว่าขู่ไป ผมแม่งดันไม่กลัว อ๋อ มันก็เปลี่ยนภาพจำแต่ถามว่าถ้าครั้งหน้าเจอกันอีกอ่ะ ก็ขู่อีกคือเหมือนเขาจะเช็คให้ชัวร์ว่าตกลงอ่ะฉันมาถูกทางไหม แบมบี้ ฮัลโหล เห็นไหมพอผมฮัลโหลปุ๊บหูสามเหลี่ยมตาหยิกอย่างนี้มา เร็ว จับหน่อย
เออจับได้ไหมเราก็ต้องบอกว่าไม่ให้จับใช่ไหมกลัวเอ้ยกลัวเขาเอาลงแน่
เล่นได้ไหมเล่นได้ไหมเล่นได้ไหมเนี่ย มันดูเนาะ แต่คนอื่นก็ไม่เข้าใจก็หาว่าเราห่วงหมา
ๆใช่
นั้นก็ฟังแล้วจะบอกอุ้ยแหหมาสวยแล้วไม่เห็นจับมองเราผิดอีก เข้าใจได้
แล้วถ้ากัดไปเราก็เป็นเรื่องเราต้องรับผิดชอบ
ใช่ เตือนแล้วไม่เชื่อ
เดี๋ยวต้องเอาเชือกแดงมาต้องสงสัยใช่ไหม
ตอนนี้ผมว่าพี่อย่าไป force เลยเพราะว่าถ้าพี่ ไม่มั่นใจครับยิ่ง force ไปมันไม่สวยอ่ะจริงถ้ามุว่าพี่อยากบังคับเขาว่าตอนนี้อาจจะรวมมาแค่ตัวนี้ก่อนก็ได้
นอกจากไปเที่ยวเขาจะ
มันก็ค่อยๆเริ่มได้แหละพี่แต่ต้องแบบ โดนบ่อยๆอ่ะแต่เดี๋ยวดูว่าขยับของก็เป็นปะเป็น ขยับของก็เป็นอีก ความไว้ใจคนต่ำมากถ้าหมากลัวมือไม่ต่างอะไรกับพี่จับมันไม่ได้นะหนักกว่าเดิมอีกนะ เดี๋ยวก็ตกหรอกแบบนี้ เหนื่อยไหมแบบบี้เหนื่อยไหมลูกฮะ ปกป้องกี่คนวะในบ้านนะลูกเป็น10เลยมั้งลูกนะ เหนื่อยไหมลูกคือภาพจำอะสำคัญมากเลยพี่ ถ้าภาพจำไม่เกิดขึ้นไม่มีบ่อยๆน้องหมามันไม่รู้อ่ะ มันก็เหมือนกับมันก็ฉลาดพอที่แบบอ่ะ ยอมก็ได้จะได้กินอะไรอะไรเงี้ยครับมันกลายเป็น feel นั้นมากกว่าพี่น้อยมาอยู่แทนผมมันหายใจไม่ทันละ หายใจผิดจังหวะละเครียดมากทื่อๆทื่อๆละ
ใช่ใช่เวลามีเหตุเขา